ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าตรู่นะครับ เดี๋ยวจะมา ทำสมาธิกันนะฮะ พร้อมๆกับการจิบกาแฟไปด้วย เป็นช่วงเวลาที่ผมมีความสุข มากที่สุดนะฮะ อีกกิจกรรมหนึ่งคือการตื่นแต่เช้าตรู่แล้วก็จิบกาแฟไปด้วยนะครับ โดยใช้ เครื่องวัดคลื่นสมองเนี่ยนะครับ ในการ นะฮะในการฝึกทำนะครับ เครื่องวัดคลื่นสมอง เดี๋ยวบัลลังก์แรกนี้ผมจะคุยไปด้วยนะครับ ประเด็นที่อยากจะคุยก็คือ จริงหรือไม่นะครับที่สถานปฏิบัติธรรม หลายๆที่เนี่ยนะครับ หากินกับผู้ปฏิบัติธรรมด้วยสมาธินะฮะ ก็ต้องตอบว่าทั้งจริงและไม่จริงนะครับ ทั้งจริงก็หมายถึงว่ามีบางสถาน นี่ผมพูดมากเครื่องมันจับไม่ได้ อ่า ทั้งจริงก็ต้องตอบว่ามีบางสถานปฏิบัติธรรมนะครับ ที่เน้นให้ผู้ปฏิบัติ ได้สภาวะธรรม และเกิดเป็นสมาธิ มีศรัทธาจนทำบุญนะครับ แต่ที่ไม่มีก็คือว่า สถานปฏิบัติธรรมนั้น ไม่ได้เน้นให้ผู้ปฏิบัติ มีสมาธิ จนเกิดศรัทธาและทำบุญ เนื่องจากว่าสภาวะของสมาธิ นะครับที่ผู้ปฏิบัติจะได้เนี่ย มันได้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้ามีการเจริญสติอย่างต่อเนื่อง การเดินจงกรม การกำหนดอิริยาบถย่อย และการนั่งสมาธิ จะทำให้ผู้ปฏิบัติได้สมาธิอยู่แล้วนะครับ เหมือนการเดินทางไปเชียงใหม่ตามถนนสายเอเชีย ที่จะต้องผ่านอยุธยานะครับ อันนี้ผู้ปฏิบัตินะครับทุกคนจะต้องผ่านอยุธยาอยู่แล้ว แต่สำหรับผู้ปฏิบัติใหม่ๆนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบอยุธยาเป็นสมาธิเนี่ย ผู้ปฏิบัติใหม่ๆก็จะตื่นเต้นดีใจนะครับที่ตัวเองได้สมาธิ ได้จิตรวมหรือได้ฌาน หรือได้อัปปนาสมาธิ แต่ผู้ที่ปฏิบัตินานแล้วนะฮะมานานแล้ว ก็จะรู้สึก เฉยๆนะครับ กับสิ่งที่เห็น ก็คือรู้สึกเฉยๆกับอยุธยาที่ผ่านไปนะที่ผ่านไป ก็จะสามารถปฏิบัติตัวเองให้ได้ มีภูมิจิตภูมิธรรมสูงขึ้นไปเรื่อยๆได้ นะครับ ฉะนั้นถ้าเป็นการเตือนผู้ปฏิบัติก็คือ ก่อนที่จะปฏิบัติธรรมนะครับ ให้ทำบุญให้เสร็จสรรพก่อนนะฮะ หมายถึงว่าเตรียมซองทำบุญเอาไว้ให้เสร็จสรรพก่อน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท ทำบุญไปก่อนนะฮะ ในการเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม แล้วพอเข้าคอร์สไปแล้วก็โอเค เมื่อเกิดสภาวะการได้สมาธิขึ้นจะได้ไม่มีอาการลิงโลดดีใจทำบุญจนหมดตัวอะไรแบบเนี้ย <laughs> เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ พอได้สมาธิแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ สถานปฏิบัติธรรมก็ยังมีประโยชน์อยู่มากนะครับ การปฏิบัติก็จะต้องมีครูบาอาจารย์คอยดูแลอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการส่งอารมณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำสมาธิต่อนะฮะในเช้าวันนี้ ด้วยการเจริญสตินะครับ การดูลมหายใจ การเดินอริยมรรคนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่สภาพอารมณ์ตอนนั้นจะทำอย่างไรนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่มาดูผมนั่งหลับตา สงบสงบทำสมาธินะฮะ เป็นกิจกรรมที่ผมชอบมากที่สุดนะฮะ ในยามเช้า สวัสดีครับ